สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูแพรวนะคะก็จะมาสอนนะคะ เรียนรู้การอ่านนะคะ และการเขียนเล่มที่ 6 นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ไปนะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้าที่ 10 นะคะ ระบายสีภาพพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกับภาพด้านซ้ายมือนะคะ เด็กๆภาพแรกนะคะเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพหูใช่ไหมคะหออูหูนะคะ พยัญชนะของคำว่าหูก็คือหออะไรคะ หอหีบนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีลงไปตรงหอหีบนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ภาพที่สองนะคะ ภาพปากนะคะ ปอากอปากนะคะตัวไหนเอ่ยที่เป็นพยัญชนะที่ออกเสียงนะคะคำว่าปากคะเด็กๆ ก็คือปอปาใช่ไหมคะ เด็กๆระบายสีลงไปตรงปอปานะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่3นะคะ เป็นภาพผมนะคะ ผอโอมอผมนะคะ คุณครูออกเสียงอะไรคะเด็กๆ คุณครูออกเสียงผอ ก็คือผอพึ่งนั่นเองนะคะ เด็กๆระบายสีลงไปตรงผอพึ่งนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ภาพที่4เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพมือใช่ไหมคะมือมออือมือนะคะ คุณครูออกเสียงพยัญชนะอะไรคะเด็กๆ ก็คือมออะไรคะ มอม้านะคะ เด็กๆก็ระบายสีลงไปตรงมอม้านะคะเด็กๆ ต่อไปสุดท้ายนะคะ ภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพขานั่นเองนะคะ ขออาขานะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นพยัญชนะของอะไรคะเด็กๆ คุณครูออกเสียงว่า ขออาขา ต้องเป็นอะไรคะ เป็นขอไข่นั่นเองนะคะ เด็กๆก็ระบายสีลงไปตรงขอไข่นะคะ เด็กๆ พร้อมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายภาพนะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือภาพหูภาพปาก ภาพผม ภาพมือ ภาพขานะคะ ให้สวยงาม และให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อตัวเองลงไปนะคะ ข้างล่าง ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆหน้าที่ 11 นะคะเขาบอกว่า ระบายสีสระที่ออกเสียงเหมือนกับภาพด้านซ้ายมือนะคะเด็กๆเด็กๆดูนะคะ ภาพแรกนะคะเขาให้มาเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพมือใช่ไหมคะ มือ มออือ มือนะคะเขาใช้สระอะไรคะเด็กๆที่คุณครูออกเสียงไปเมื่อกี้คะมออือ มือ นะคะ ก็คือสระอือนั่นเองนะคะสระอืออันไหนเอ่ยเด็กๆจำได้ไหมคะ ก็คือวงกลมวงแรกนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะระบายสีลงไปนะคะ ต่อไปนะคะภาพที่สองนะคะเป็นภาพขานะคะขออาขานะคะเขาใช้สระอะไรคะเด็กๆใช้สระ อาใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีลงไปตรงสระอานะคะ ต่อไปนะคะ จมูกนะคะจมูกใช้สระอะไรคะเด็กๆก็คือสระ อูนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆก็ระบายสระอูลงไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นภาพ ตานะคะตออาตา นะคะใช้สระอะไรคะเด็กๆใช้สระ อาใช่ไหมคะเด็กๆก็ระบายสีลงไปตรงสระอาเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสระอาคือตัวไหนเอ่ย ให้เด็กๆนะคะระบายลงไปนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นภาพปากนะคะ ภาพปากปออากอปากนะคะ คำว่าปากใช้สระอะไรคะเด็กๆใช้สระ อานะคะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีลงไปตรงสระอานะคะเด็กๆพร้อมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ